เกิดเหตุวสี่สิบอุบัติเหตุนะครับเวลานี้กู้ภัยได้เข้าวสี่วสิบ ปฐมพยาบาลอุบัติเหตุครับ หน้าสำนักงานเขตสายไหมนะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วครับนำผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้น รถกู้ภัยนำส่งรอพอนะครับเวลานี้ครับออกจากหน้าสำนักงานเขตสายไหมนะครับ ตอนเมื่อสักครู่ตอนผมขี่ขามา มี ผู้หญิงนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุนะครับอยู่ตรง ถนนสุขาภิบาลห้านะครับ หน้าปั๊มบางจากนะครับอยู่ติดหน้า สำนักงานเขตสายไหมกันเลยทีเดียวครับการจราจรหนาแน่นครับ ตอนที่ผมได้พบตอนขาไปนั้นก็ เป็นผู้หญิงนะครับได้พบเป็นผู้หญิงได้ ได้วอสีสายตาดูว่ากู้ภัยนั้นได้ทำการปฐมพยาบาลแล้วก็ขึ้นเป แล้วก็เอาขึ้นไปที่รถกู้ภัยตอนนี้นำส่งรอพอนะครับด้วยรถกู้ภัยนะครับผม ท่านแปรรายงานด่วนที่หน้า เขตสายไหมครับผม การจราจรกำลังหนาแน่นเวลานี้ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ รายงานด่วนที่หน้าสำนักงานเขตสายไหมมีเหตุวสี่สิบมีผู้ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยเข้าวสี่วสิบเวลานี้ผมขี่รถผ่านมาพอดีเจอเต็มๆครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนแอ้งแม้งอยู่หน้าสำนักงานเขตสายไหมนะครับเมื่อสักครู่ อยู่บนถนนสุขาภิบาลห้านะครับ เมื่อสักครู่สดๆร้อนๆเลยครับ กู้ภัยเข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นตอนนี้
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขาภิบาลห้า
กู้ภัยได้
ซอยสี่สิบห้า
ขับรถแซงผมไปมาด้วยความเร็วสูงเมื่อสักครู่นี้ มาถึงหน้าสำนักงานเขตสายไหมก็ มี เกิดอุบัติเกิด อุบัติเหตุนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขาภิบาลห้า
อยู่หน้าสำนักงานเขตสายไหมครับ
ซอยสี่สิบห้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสาม
ตอนนี้กู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลอยู่ครับผม ท่านยศภูไทยรายงาน รายงานด่วนที่หน้าสำนักงานเขตสายไหมมีเหตุวสี่สิบมีผู้ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยเข้าวสี่วสิบเวลานี้ผมขี่รถผ่านมาพอดีเจอเต็มๆครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนแอ้งแม้งอยู่หน้าสำนักงานเขตสายไหมนะครับเมื่อสักครู่ อยู่บนถนนสุขาภิบาลห้านะครับ เมื่อสักครู่สดๆร้อนๆเลยครับ กู้ภัยเข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นตอนนี้
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขาภิบาลห้า
กู้ภัยได้
ซอยสี่สิบห้า
ขับรถแซงผมไปมาด้วยความเร็วสูงเมื่อสักครู่นี้ มาถึงหน้าสำนักงานเขตสายไหมก็ มี เกิดอุบัติเกิดอ่าอุบัติเหตุนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขาภิบาลห้า
อาอยู่หน้าสำนักงานเขตสายไหมครับ
ซอยสี่สิบห้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสาม
ตอนนี้กู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลอยู่ครับผม ท่านยศภูไทยรายงาน